นานมาแล้ว ยังมีเจ้าเมืองเมืองหนึ่งชื่อว่าท้าวพรหมโคตร ท้าวพรหมโคตรนั้นแต่งงานมีพระมเหสีแล้ว แต่ทั้งคู่ยังไม่มีลูกด้วยกัน ทำให้ท้าวพรหมโคตรรู้สึกเบื่อหน่ายจึงคิดออกไปเที่ยวประพาสป่า เมื่อได้ออกไปประพาสป่าเขาก็รู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข โดยค่ำไหนก็นอนนั่น จนกระทั่งเดินทางเข้าไปในป่าลึก และค่ำคืนหนึ่งขณะที่นอนหลับอยู่นั้น เขาได้ฝันเห็นผู้หญิงที่สวยงามมาก และนางก็อาศัยอยู่ในป่า เมื่อท้าวพรหมโคตรตื่นจากฝัน เขาก็ปรารถนาที่จะหานางในฝันให้เจอ เขาและทหารคนสนิทเดินทางวนเวียนอยู่ในป่า จนกระทั่งไปพบเจอเข้ากับอาสมของฤาษี ซึ่งมีฤาษีชราตนหนึ่งนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ ท้าวพรหมโคตรเลยเข้าไปกราบฤาษีตนนั้น และสอบถามเกี่ยวกับความฝันของตัวเอง เมื่อฤาษีตนนั้นพิจารณาท้าวพรหมโคตรแล้ว ท่านก็ยิ้มอย่างนุ่มนวลให้ และบอกว่าผู้หญิงคนนั้นมีตัวตนอยู่จริงและอยู่ที่นี่ด้วย จริงหรือท่าน ท่านฤาษียิ้มน้อยๆ และบอกว่าท้าวพรหมโคตรคือคนที่จะดูแลเธอต่อจากท่าน ท่านฤาษีได้เล่าเรื่องราวให้ฟัง ว่าเมื่อสิบห้าปีที่แล้ว ได้มีเจ้าเมืองคนหนึ่งขี่ม้าหนีข้าศึกเข้ามาในป่าลึกนี้ โดยเจ้าเมืองคนนั้นได้พาเด็กหญิงอายุห้าขวบมาด้วยซึ่งเป็นลูกสาวของเขา และบอกกับท่านว่าเมืองของเขานั้นได้ถูกข้าศึกยึดครองไปแล้ว พวกมันหมายจะเอาชีวิตเขากับลูกสาว แต่เขานั้นไม่สามารถปกป้องลูกสาวได้แล้วเพราะบาดเจ็บสาหัส จึงได้ฝากให้ท่านฤาษีดูแลลูกสาวให้ เมื่อฝากฝังลูกสาวแล้ว เจ้าเมืองคนนั้นก็สิ้นใจตายไปต่อหน้าท่าน นับตั้งแต่นั้นมา ท่านฤาษีก็เลี้ยงดูเด็กหญิงเรื่อยมาจนเติบโต และตั้งชื่อให้ว่าปทุมมา ซึ่งตอนนี้ปทุมมาอายุได้ยี่สิบปีแล้ว และถึงเวลาที่จะต้องออกไปใช้ชีวิตในโลกกว้างแล้ว ท่านฤาษีได้พาท้าวพรหมโคตรไปหาหญิงสาวที่อาศัยอยู่ในกระท่อมที่ห่างออกไป เมื่อท้าวพรหมโคตรได้เห็นหญิงสาว เขาก็ใจเต้นแรงและรู้สึกรักใคร่ในทันที เจ้าจงไปกับเขาเถิด
เจ้าค่ะ ท่านตา
ก่อนจะจากมา ท่านฤาษีได้บอกกับทั้งสองคนว่าเคราะห์กรรมของปทุมมานั้นยังคงมีอยู่ และขอให้ท้าวพรหมโคตรดูแลเธอให้ดี ขอให้มีสติในการตัดสินใจกระทำการใดๆ ท้าวพรหมโคตรนั้นรับปากท่านฤาษีเป็นดิบดีและนำพาปทุมมาไปยังเมืองของเขา เมื่อไปถึงเมือง ท้าวพรหมโคตรได้แจ้งแก่พระมเหสีของเขา ว่าให้ดูแลปทุมมา และให้ทั้งคู่เป็นพี่น้องกันช่วยเหลือกันและกัน โดยเขาได้แต่งตั้งให้ปทุมมาเป็นสนมของเขา เจ้าจะว่าอย่างไรน้องระพี
ข้ายินดีค่ะท่านพี่ ข้าจะดูแลปทุมมาเป็นอย่างดี
ท้าวพรหมโคตรคอยสังเกตท่าทีของระพีพระมเหสีของตนและปทุมมาที่เป็นสนม เขาเห็นทั้งคู่รักใคร่กันดี โดยระพีนั้นก็คอยดูแลแนะนำในเรื่องต่างๆให้ปทุมมาได้รู้ ส่วนปทุมมาก็รักใคร่และเกรงใจระพีมาก เธอไม่เคยทำตัวเทียบเท่าและให้ความเคารพระพีอย่างที่สุด จนท้าวพรหมโคตรรู้สึกสบายใจและคิดว่าคงไม่มีเหตุการณ์อะไรให้น่าเป็นห่วง แต่ในความเป็นจริงแล้วเขาคิดผิด เพราะสิ่งที่ระพีแสดงออกนั้นคือการตบตาเขา แต่ปทุมมาเธอแสดงออกมาด้วยความจริงใจ ระพีนั้นรู้สึกโกรธเคืองที่สามีนำหญิงอื่นมาเป็นคู่ครองอีก และท้าวพรหมโคตรเองก็หลงไหลปทุมมามาก จนระยะหลังๆนั้นเขาไม่เคยนอนร่วมห้องกับเธอเลย ระพีโกรธเคืองสามีและอยากกำจัดปทุมมาให้ออกไปจากเมืองเสีย แต่เธอจะทำอะไรอย่างโจ่งแจ้งไม่ได้ เธอจึงใช้มารยาและใช้อุบายเพื่อที่จะเขี่ยปทุมมาไปให้พ้นจากชีวิตของเธอ
หืม คอยดูเถิดนางปทุมมา เจ้าอยู่ไม่เป็นสุขแน่
ต่อมาปทุมมาได้ตั้งท้องและท้าวพรหมโคตรก็ดีใจมาก เขาคอยประคบประหงมเธอเป็นอย่างดี ส่วนระพีนั้นเมื่อรู้ว่าปทุมมาตั้งท้อง เธอก็เกิดความหวาดกลัว ว่าลูกของปทุมมานั้นจะมาแย่งสมบัติและบ้านเมืองไป เธอจึงแกล้งทำดีทุกอย่าง และในวันที่ปทุมมาคลอดลูก เธอก็คอยดูแล และเห็นว่าปทุมมาคลอดลูกแฝดเป็นเด็กผู้ชายสามคน เธอจึงนำลูกสุนัขมาสับเปลี่ยน เมื่อปทุมมาเห็นลูกของเธอกลายเป็นลูกสุนัข เธอก็เสียใจและร้องไห้ เธอยืนยันว่าเธอนั้นได้ยินเสียงลูกร้องไห้
ข้าได้ยินเสียงลูกร้องไห้ แล้วยายถึงกลายเป็นลูกสุนัขเล่า
เมื่อท้าวพรหมโคตรทราบเรื่องและนางระพีได้ยุยง บอกว่าปทุมมาและลูกสุนัขของเธอนั้นเป็นกาลีบ้านกาลีเมือง ท้าวพรหมโคตรจึงรู้สึกอับอายและขาดสติ ไล่ปทุมมาออกไปจากเมืองและให้ไปเป็นทาสเลี้ยงหมูอยู่ที่นอกเมือง นางระพีนั้นดีใจมากและได้นำลูกชายของปทุมมาใส่ลงในไห จากนั้นก็นำไปลอยน้ำเด็กชายทั้งสามคนลอยน้ำไปเรื่อยๆ จนมีสองตายายได้ช่วยเอาไว้ แล้วนำไปเลี้ยงเป็นลูกของตัวเอง จนทั้งสามคนเติบใหญ่น่ารัก แต่ข่าวก็รู้ไปถึงหูนางระพีอีก เธอจึงให้คนไปวางยาพิษเด็กทั้งสามคน เมื่อเด็กชายทั้งสามคนตายลง สองตายายก็เสียใจมากและนำร่างของเด็กๆไปฝังไว้ที่ข้างกระท่อม แต่จู่ๆก็มีต้นจำปาสามต้นงอกงามขึ้นมาจากหลุมศพและออกดอกส่งกลิ่นหอมไปทั่วเมือง เมื่อนางระพีรู้ข่าวจึงคิดที่จะจัดการกับต้นจำปาอีก แต่สองตายายรู้ตัวเสียก่อนจึงได้ถอนต้นจำปาทั้งสามต้นนำไปลอยน้ำทั้งคู่ได้ตั้งจิตอธิษฐานขอให้ต้นจำปานั้นรอดปลอดภัย เพราะเชื่อว่าวิญญาณของเด็กชายทั้งสามคนนั้นอยู่ในต้นจำปา โดยแม่น้ำที่ไหลออกนอกเมืองนั้นจะไหลไปทางทิศใต้ แต่ต้นจำปาทั้งสามต้นกลับไหลทวนน้ำขึ้นไปทางทิศเหนือ ซึ่งเป็นทิศทางของป่าลึกที่ท่านฤาษีที่เคยเลี้ยงดูปทุมมาอาศัยอยู่นั่นเอง เมื่อแม่น้ำไหลเข้าป่าลึกจนเป็นธารน้ำเล็กๆและต้นจำปาทั้งสามต้นก็ลอยไปติดอยู่ที่ตลิ่งใกล้ๆกับอาสมของท่านฤาษี ท่านฤาษีนั้นรู้เรื่องราวดีทุกอย่าง จึงได้นำต้นจำปาขึ้นจากน้ำ และชุบชีวิตเด็กทั้งสามคนขึ้นมาใหม่ จากนั้นก็ได้สั่งสอนวิชาอาคมต่างๆให้ เมื่ออายุมากขึ้น เด็กทั้งสามคนก็ถามไถ่เกี่ยวกับแม่ของตัวเองซึ่งท่านฤาษีก็เล่าให้ฟังทั้งหมด ข้าจะแก้แค้นพ่อและทุกคนที่ทำกับแม่ข้า อย่าคิดเช่นนั้นเลย จะจองเวรให้ใจเป็นทุกข์ทำไมกัน และนั่นก็คือพ่อผู้ให้กำเนิดพวกเจ้า จงใช้สติพิจารณาเถิด ส่วนปทุมมาที่ถูกท้าวพรหมโคตรไล่ออกไปเป็นทาสเลี้ยงหมูที่นอกเมือง ในแต่ละวันเธอต้องอยู่อย่างยากลำบาก และไม่เข้าใจว่าทำไม ชีวิตถึงต้องมาประสบพบเจอเหตุการณ์ร้ายๆเช่นนี้ แต่เพราะคำสอนของท่านฤาษีที่ทำให้เธอมีสติขึ้น เธอจึงทำหน้าที่ของตัวเองเป็นอย่างดีแม้จะเป็นหน้าที่ที่ต่ำต้อยและสกปรก แต่เธอก็ไม่รังเกียจและคอยช่วยเหลือคนอื่นด้วย ในทุกคืนก่อนนอนเธอได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และระลึกถึงคำสั่งสอนของท่านฤาษี เธออธิษฐานจิตในทุกๆค่ำคืนขอให้เธอนั้นได้พบกับลูกชาย เพราะเธอเชื่อมั่นว่าลูกชายของเธอเป็นคนไม่ใช่สุนัข และเชื่อว่าสักวันหนึ่งเธอจะได้พบกับพวกเขา ส่วนเด็กชายทั้งสามคนก็ปรารถนาที่จะไปช่วยแม่ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ยาก และท่านฤาษีก็อนุญาตให้ทั้งสามเดินทางมายังเมืองของท้าวพรหมโคตร และได้กำชับให้ทั้งสามคนอย่าทำในเรื่องไม่ดี ซึ่งทั้งหมดก็รับปากเป็นอย่างดี แต่ด้วยยังเป็นเด็กและยังโกรธเคืองในสิ่งที่พ่อทำกับแม่ พวกเขาเลยส่งสารไปท้าทายท้าวพรหมโคตร บอกว่าจะมาแย่งเมืองและขอสู้รบกับท้าวพรหมโคตร แต่การจะไปส่งสารให้ถึงมือท้าวพรหมโคตรนั้นก็ไม่ง่าย ทั้งสามเลยตกลงกันว่าจะแอบเข้าเมืองไปในตอนกลางคืน แล้วคืนต่อมา ทั้งสามคนก็เข้าไปอยู่ในห้องนอนของท้าวพรหมโคตร โดยที่นางระพีนั้นก็นอนอยู่ข้างๆ เด็กทั้งสามคนรู้สึกโกรธเมื่อเห็นนางระพีนอนอย่างมีความสุขอยู่ข้างๆพ่อของตัวเอง ทั้งหมดเลยแกล้งเธอ โดยการนำสีมาขีดเขียนตามใบหน้า และกรีดเสื้อผ้าจนขาดวิ่นพร้อมกับผูกเผ้าผมให้ดูกระเซาะกระเซิงยุ่งเหยิงไปหมด จนนางระพีดูเหมือนตัวตลก เมื่อแกล้งนางระพีจนหนำใจแล้ว ก็ได้วางสารท้าทายไว้ให้ท้าวพรหมโคตร พอตอนเช้าเมื่อทั้งคู่ตื่นขึ้นมาและท้าวพรหมโคตรได้เห็นสภาพของนางระพี เขาก็หัวเราะขำจนนางระพีงุนงง จากนั้นเธอก็เดินไปสำรวจตัวเองที่กระจก พอได้เห็นสภาพของตัวเองหญิงสาวก็ร้องกรีดด้วยความตกใจ และคิดว่าท้าวพรหมโคตรแกล้งเธอ
ท่านพี่แกล้งน้องทำไมกัน
ข้าไม่ได้ทำ
แล้วใครกัน
ท้าวพรหมโคตรหันไปเห็นสารที่วางอยู่ เมื่อเปิดอ่านดูจึงรู้ว่ามีคนท้าทายให้ออกไปสู้รบที่ท่าน้ำในสารนั้น บอกว่าถ้าท้าวพรหมโคตรแพ้ก็จะต้องยกเมืองให้กับผู้ชนะ เมื่อท้าวพรหมโคตรไปถึง เขาก็ตกใจมากที่เห็นเด็กชายยืนอยู่สามคน เขาปฏิเสธที่จะสู้รบด้วย แต่เด็กชายทั้งสามคนไม่ยอม และลุยเข้าไปต่อสู้กับท้าวพรหมโคตรกับพวกอมาตย์และทหารอย่างอาถรรพ์ จนทั้งหมดพ่ายแพ้และงุนงงกับการต่อสู้ของเด็กชายทั้งสาม พวกเจ้าเป็นใครกัน ยังเด็กอยู่เลยแต่ทำไมวิชาอาคมถึงได้แข็งแกร่งเยี่ยงนี้ แม่ของพวกข้าชื่อว่าปทุมมาเป็นทาสเลี้ยงหมูอยู่ที่นอกเมือง เมื่อท้าวพรหมโคตรได้ยินอย่างนั้นก็ตกตะลึงและหวนคิดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา ในตอนที่เมียรักของเขาได้คลอดลูกแต่กลับกลายเป็นลูกสุนัขสามตัว ในตอนนั้นเขารู้สึกอับอายจนไร้สติ และไม่ได้คิดทบทวนให้เห็นซึ่งความจริงด่วนตัดสินปทุมมาให้ไปเป็นทาสเลี้ยงหมูอยู่ที่นอกเมือง ท้าวพรหมโคตรนั้นไม่ใช่ไม่คิดถึงปทุมมา แต่เขาคิดถึงเธอจนบางครั้งก็เหม่อลอย แต่เพราะทิฐิที่ตัวเองมีและคิดว่าตัวเองนั้นเป็นเจ้าเมือง เมื่อได้พูดคำไหนออกไปแล้วจะกลับคำเสียใหม่ก็ทำไม่ได้ พอได้ยินว่าเด็กชายทั้งสามคนคือลูกชายของตนเองและปทุมมา เขาก็ดีใจมากและได้นำทั้งสามคนไปหาปทุมมาที่กำลังเลี้ยงหมูอยู่ ทั้งสี่คนยืนมองปทุมมาที่อยู่ในชุดเสื้อผ้าเก่าขาดและทำงานหนักอยู่ตลอดเวลา ท้าวพรหมโคตรเห็นสภาพนั้นแล้วก็ถึงกับอึ้งไปและรู้สึกสงสารปทุมมาอย่างที่สุด ในขณะนั้นเขาหวนคิดถึงคำพูดของท่านฤาษีที่บอกกับเขาก่อนที่จะพาปทุมมามายังเมือง ท่านฤาษีได้เตือนไว้แล้วว่าเคราะห์กรรมของปทุมมายังไม่หมดสิ้นและขอให้เขาใช้สติในการกระทำทุกอย่าง แต่เขาก็พลาดพลั้งจนได้จนทำให้เมียรักต้องทนทุกข์ทรมาน เมื่อปทุมมาหันมาเห็นลูกชายทั้งสามคน เธอก็ร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ เพราะรู้อยู่เสมอว่าลูกชายไม่ได้ตายจากไปไหน สี่คนแม่ลูกได้โอบกอดกัน และภาพนั้นทำให้ท้าวพรหมโคตรสัญญากับตัวเองว่าเขาจะไม่ทำอะไรโดยไม่ไตร่ตรองก่อนอีกแล้ว ท้าวพรหมโคตรได้รับปทุมมากลับเข้าเมืองและได้สืบสวนเรื่องราวทั้งหมดอีกครั้ง จึงรู้ถึงแผนการชั่วร้ายที่นางระพีสร้างขึ้น แม้นางระพีจะปฏิเสธทุกอย่าง แต่ทหารและคนสนิทของเธอก็ได้สารภาพทุกอย่างแก่ท้าวพรหมโคตร เพราะทั้งหมดหวาดกลัวและกลัวว่าจะต้องโทษประหารเจ็ดชั่วโคตร ท้าวพรหมโคตรจึงได้รู้เรื่องราวทั้งหมด เขาจึงลงโทษนางระพีโดยปลดจากการเป็นพระมเหสีของเขา และให้แห่ประจานนางระพีไปรอบเมือง แล้วไล่ออกจากเมืองให้ไปเป็นทาสเลี้ยงหมูแทนปทุมมา จากนั้นก็แต่งตั้งให้ปทุมมาขึ้นเป็นพระมเหสี
ท่านไม่ต้องทำเช่นนี้ก็ได้ ข้ารู้ว่าถ้าเลี้ยงหมูมันลำบากอย่างไร
ข้าอยากให้นางได้พบกับความยากลำบากเหมือนอย่างที่เจ้าได้พบเจอ ท้าวพรหมโคตรได้เอ่ยขอโทษปทุมมาและสัญญาว่าจะดูแลเธอเป็นอย่างดี เขาจะใช้สติในการคิดแก้ปัญหาต่างๆนับตั้งแต่นั้นมาท้าวพรหมโคตรปทุมมาและลูกๆก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข